สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Line Rangers อีกเช่นเคยนะครับผมแล้วในตอนนี้เนี่ยคือเรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานมากนะครับผมก็คือเอาตรงๆคือผมไม่ได้เล่นเลยนะครับสำหรับ Line Rangers นะทุกคนคือแบบว่าแม้แต่เข้ามาตี PP หรือทำภารกิจประจำวันเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้ามาทำให้ผมเนี่ยตกมาอยู่ทองหนึ่งแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้เล่นเลยคือแบบด้วย มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงวะทุกคนคือเราไม่มีเวลาเข้ามาเล่นนะครับผมแต่ในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยเข้ามาสักหน่อยละกันนะเพราะว่าคือ collabo Dr. Stone เนี่ยกำลังจะจบไปแล้วนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยมี Dr. Xeno ที่เราสุ่มได้มาแล้วเรายังไม่ได้ลองเล่นเลยนะทุกคนเอาจริงๆเนี่ยคือผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยคือได้มาปั้นแล้วก็เอาวางไว้อย่างเงี้ยนะทุกคนก็คือแบบว่ายังไม่ได้ลองเอาไปเล่นแล้ว buff ประจำเดือนเนี่ยมันก็จะหมดแล้วด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราลองเอามาเล่นกันสักหน่อยละกันนะครับผมว่ามันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ Dr. Xeno แห่ง collabo Dr. Stone นะทุกคนโอเคซึ่งเราจะลองไปเล่น stage หลักกันก่อนนะครับผมอย่างแรกก็คือแบบว่าลอง damage เอ้ยลืมเราต้องดู skill ก่อนนะครับผมสำหรับ Dr. Xeno นะทุกคนมาดูกันที่ความสามารถแรกนะครับผมพลังที่จะครองโลกนะทุกคนยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่อง5วินาทีนะครับผมแล้วก็อะไรยกเลิก ผลลัพธ์ด้านลบ คือเหมือนอะไรเหมือนเป็นการ buff หรอหรือว่าอะไรนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุมืดให้เป็นไร้ธาตุนะทุกคนก็คือเกิดมาเพื่อแบบว่ากำราบธาตุมืดแต่จริงๆผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่ปะธาตุมืดตัวแท้งเดี๋ยวนี้มันแบบว่ามันไม่ค่อยมีเยอะสักเท่าไหร่นะทุกคนคือส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้แบบว่าธาตุแสงกำลังมาแรงอะไรประมาณนั้นนะครับผมสร้างความเสียหาย 3,800 ลงในพื้นที่นะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับผมวิทยาศาสตร์ช่างงดงามเพิ่มการต้านทักษะ 60% นะครับผมแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนั่นเองนะครับก็คือเพิ่มเขาเรียกว่าไงทำให้เพื่อน Ranger ในทีมเราเนี่ยถึกขึ้นแล้วก็ทำให้ เขาเรียกว่าไงเพื่อนในทีมเราเนี่ยใช้ skill บ่อยขึ้นประมาณนั้นนะครับผมซึ่ง จากที่ผมไล่ดูมานะครับผมในตำนานเนี่ยก็ไม่เห็นว่าเขาจะใช้กันนะทุกคนสำหรับ Dr. Xeno อะไรเนี่ยคือแบบว่า มันก็แบบว่าไม่มีอะทุกคนไม่มีคนเล่นน่ะดูจาก top ตำนานอันนี้ลุงยุทธนะทุกคนไม่ใช่ใช่หรือเปล่าไม่มั่นใจ แป๊บนึงดูก่อนดูชื่อก่อนเมื่อกี้ ลุง ยุทธ Channel นะครับผมเราไหนเราลองดูอันดับ3หน่อยเห็นไหมทุกคนคือไม่มีนะสำหรับ collabo ในรอบนี้นะไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรอะ collabo Dr. Stone นะทุกคนแต่เอาจริงๆเนี่ยผมมีตัวนี้อยู่นะทุกคนมาซิลซึ่งผมเห็นคนเนี่ยชอบเล่นกันซึ่งเอาจริงๆผมก็อยากจะปั้นมาเล่นเหมือนกันท่านผู้ชมคิดว่าปั้นดีไหมทุกคนคือตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่เป็นร่าง hyper นะทุกคนซึ่งถ้าปั้นเนี่ยปั้นเป็น9ดาว max เลยปะแต่จริงๆคือผมอยากจะเก็บกบ9ดาวเอาไว้ปั้นสำหรับแบบว่าพวกตัวธาตุแสงธาตุมืดมากกว่านะทุกคนก็คือถ้าปั้นมามันก็คงเนี่ยจะอยู่แบบนี้นะครับผมโอเคซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำซึ่งมาทับกับ ริมูรุของผมอยู่พอดีซึ่งอันจริงๆเนี่ยริมูรุเนี่ยกากมาก ทุกคนกากแบบ กากไม่น่าให้อภัยนะทุกคนคืออย่างที่ท่านผู้ชมรู้ๆกัน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Dr. Xeno เนี่ยจะเหมือนริมูรุหรือเปล่านะครับผมโอเค ซึ่งเรามาทดลองกันในด่านที่ 396 กันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ Dr. Xeno แห่ง collabo Dr. Sato นั่นเองนะครับผมโอเค ซึ่งผมจะเน้นแบบว่าปล่อยตัวไวเน้นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแร่น้อยนะครับผมนี่ดู skill อุ้ย damage ได้อยู่นะเนี่ย คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีแบบว่าตอนที่มันเข้ามาแรกๆเนี่ยก็คือแบบว่ามีดราม่านู่นนี่นั่นว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะไก่กาอาราเล่อุ้ยแต่ดูจากการที่ปล่อยแล้วเนี่ยความสามารถ hyper ค่อนข้างที่จะติดมีให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับมีให้เห็นมีให้เห็นโอเค คือโดนบอสตีเนี่ยบางเฉียบเลยนะครับบอกเลยว่ามีอาการเข่าทรุดเข่าโซอ้าวแล้ว ตัวนี้ชื่ออะไรเกนหรือเปล่านะครับผมโอ้ยมีคนส่งมาช่วยเราเอ้ยความสามารถ hyper เนี่ยเอาตรงๆก็คือรู้สึกเหมือนว่าจะติดดีอยู่เหมือนกันนะทุกคนโอเคไหนเราลองไปที่ด่าน420ดีทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะ คือถ้าเอาจริงๆเนี่ยตัวละครที่มันเก่งจริงๆนะมันแบบว่าไหวอะคือผมบอกเลยว่ามันไหวแน่นอน แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้จะเป็นยังไงซึ่งผมเนี่ยจะดูว่าความสามารถ hyper มันติดดีหรือเปล่าเนี่ยปล่อยไป3ตัว4ตัวแล้วนะความสามารถ hyper ไม่ติดเลยหรือว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่สายพลังก็ไม่มั่นใจนะครับผมเนี่ยปล่อยไปไม่ติดเลย แต่ความสามารถนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้น PVP กันนะทุกคนเนี่ยโอ้โหคือเรียกได้ว่าปล่อยเป็นแบบว่า5 6 7ตัวกว่าจะติด1ครั้งเอาเนี่ยติดหน่อยติดหน่อยโหไม่ติดไม่ค่อยแบบไม่เด่นเลยว่ะทุกคน ไม่เด่นเลยว่ะ skill คือ เอาตรงๆยังดูแบบว่าไม่มีอะไรสักเท่าไหร่ยังไม่หวือหวาแต่เรามีตัวละครเนี่ยเก็บสะสมไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการจัดทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ้ย มันต้องแบบนี้ดิวะทุกคนถึงเราจะอยู่ทองแดงแต่เราก็ยังมีคู่ปรับให้เราได้ตีกันนะครับผมโอเคซึ่งเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเนี่ยผมได้ทำการเอานี่มาเลยคือผมจะดูความสามารถ hyper มันคือแบบว่าเน้นคือผมไม่ได้เน้นดู skill เน้นดูอะไรนะความสามารถ hyper ล้วนๆนะครับผมซึ่งผมเอามา combo กับ ยางามิไทจินะครับผมก็คือเป็นตัวที่มีความสามารถชะงักของสายไหวพริบเหมือนกันนะทุกคนอันนี้เป็นสายพลังก็คือแบบว่า ถูๆไถๆกันคือถ้าปล่อยมาแล้วมันติดพร้อมกันเนี่ยคือสายไหวพริบกับสายพลังของฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือหยุดไปเลยนะครับหยุดแป๊บหนึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างจังหวะให้ทีมเราได้นะโอเคไปลองปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเรามาดูกันว่าความสามารถจะติดดีขนาดไหนอุ้ยติดอยู่เมื่อกี้เห็นอควาแห่งโคลาโบอะไรนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับโอเคปล่อย ท่านผู้ชมก็ลองสังเกตเอาละกันนะครับว่าความสามารถเนี่ยติดดีมากน้อยสักแค่ไหนแต่คือด้วยความที่ damage หลักของทีมหลักของเราเนี่ยมันเวอร์วังอลังการอยู่แล้วคือแทบจะไม่เห็นเลยนะทุกคนตอนนี้เนี่ยคือแป๊บเดียวมากดดันหน้าบ้านแล้วไง ก็คือ เรากำลังจะชนะแบบว่าไวไปเปล่าอุ้ยแต่แข็งอยู่นะทีมนี้ก็ถือว่าโอเคนะเขาก็มีตัวละคร9ดาวเยอะนะทุกคนก็ให้เกียรติเขาหน่อยนะทุกคนโอเคเรียบร้อยเลเวลตำนาน1ถูกเราตบโอ้โหดูดิทุกคนคืออยากเจอแบบ ตึงๆหน่อยได้ปะ ตึงๆหน่อยได้ปะ ด้วยความที่เราอยู่แรงกากนะทุกคนอาจจะเจอคนตึงๆยากต้องหาแบบว่า smurf ลงมาอย่างเงี้ย โอ้โห อุ้ยทีมนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับมีทั้งเมดิโอดัสแล้วก็เอเลนเยสเกอร์นะครับผมให้เราได้ลองความสามารถ hyper ของ Dr. เซโนแล้วก็มีอะไรนะบาวอะไรด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ บาว อะไรไม่เอ้ยอยู่ๆก็ลืมชื่อนะทุกคนโอเคความสามารถไม่ติดเลย ไอ้บาวฟาโลอะทุกคนบาวอาดูบิสนะครับผมดูความสามารถเอาละกันนะว่าติดดีมากน้อยสักแค่ไหนนะทุกคนโอ้โห นี่คือทีมเรามันเก่งเกินไปหรือว่าอะไร โอ้ คือคลิปนี้บอกเลยว่ารีวิวกันไม่ค่อยตึงมือสักเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่า เราเนี่ย smurf ลงมาไงทุกคนคือไม่ได้เล่น PVP เลยทำให้เราเนี่ยมาอยู่ในแบบทองแดงอะทุกคน ทองแดงอะ โอ้โหทีมนี้มีเซนคูถึง2คนเลย2ตัวเลย มีแบบตึงๆมะ โอ้โห ไหนลองนี่ คือแบบว่าลองแบบว่าใช้แค่ Dr. เซโน วัดกับทีมแบบว่าอะไรแบบนี้นะครับผมเอ้ยผมขออาดูบิสเอาไว้แทงตัวหนึ่งมา คือเรามาดูกันว่า Dr. เซโนผลงานเป็นยังไงบ้างนี่ไงอุ้ยเราก็ต้องดูความลึกของ skill ด้วยนะทุกคนอะไรแบบนี้ว่ามันลึกมากน้อยสักแค่ไหนอุ้ยนี่ปล่อยมาติดนะความสามารถ hyper อุ้ยเข้าไปถึงแผงหลังอยู่เหมือนกันนะทุกคนคือเขาเรียกว่าไง damage skill เนี่ยก็ดูไม่ได้แคบสักเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะครับผมโอเคคือ damage skill เนี่ยก็ถือว่าดูมีแบบว่ามี space มีพื้นที่อยู่เหมือนกันพอสมควรนะทุกคนแต่ก็ยังไม่ได้ลึกมากขนาดนั้นยังไม่ได้แบบว่าไปล้วงแผงหลังอะไรของเขาขนาดนั้นล้วงธาตุไฟอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับผมเผื่อผมเอามา combo กับตัวละครในทีมอุ้ย ขออนุญาตลองหน่อยละกันคือเดือนที่แล้วสุ่มไม่ได้ไง คือเดือนที่แล้วสุ่มไม่ได้ไงแล้วเดือนหน้าเนี่ยคือเอาจริงๆนะเกมกำลังจะอัปเดตแล้วนะครับผมอีกประมาณแบบก็คือวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ที่ผมลงแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยเอ้ยแล้วผมลืมกด auto ลืมกดปิด auto ไม่เป็นไรไม่ทันแล้วนะครับผมก็คือพรุ่งนี้เนี่ย Line Ranger ก็จะอัปเดตมาใหม่นะครับ collabo ก็จะไปแล้วแล้วก็เขาเรียกว่าไง Ranger ตัวใหม่ในรอบหน้าก็จะมาแล้วไม่มั่นใจเหมือนกัน น่าจะเป็นธาตุแสงปะก็รอดูนะครับผมว่าเก่งมากน้อยสักแค่ไหน ซึ่งเก่งไม่เก่งอันเนี้ยมันไม่สำคัญสักเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยสุ่มได้หรือเปล่านะทุกคนคือแบบว่า ถ้ามันเก่งแล้วเราสุ่มไม่ได้มันก็เท่านั้นอะทุกคน คือหาทีมตึงๆให้หน่อยได้ปะอุ้ย หวานเจี๊ยบ5 9 ดาว 5 ตัว นะครับผมแล้วมีการบินด้วย น่าลองน่าลองโอ้โหมีเกียร์โดนแน่นอนอยู่นะ โอเคมีเกียร์โดนแน่นอน1ชิ้นก็ถือว่าน่าลองนะครับผมเรามาดูกันว่าไหวหรือเปล่า คือเราไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละก็มาดูกันคือทีมผมก็เรียกได้ว่าตึงในระดับหนึ่งคือถ้าแบบว่าเอาจริงๆตัวละคร9ดาวผมแม็กเนี้ยก็มีอยู่แค่2ตัวในทีมก็มันยังน้อยอยู่นะครับแต่ก็ผมไม่หวั่นอยู่แล้วอะไรพวกเนี้ยคือเราปั้นทีมมาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับยิ่งผู้ซันต้าของผมผมบอกเลยว่าลูกรักของผมเนี่ยปั้นมาเป็นปีแล้วก็ยังเรียกได้ว่าประทับใจอยู่คือปลูกต้นคริสต์มาสแบบว่าเบิ่มๆอ่ะทุกคนก็ดูเอาละกันว่าผลงานเนี่ยมันมีให้เห็นนะครับผมแล้วผมบอกเลยว่ายิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งไอตัวเนี้ย Dr.Zeno กับไอเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย combo กันนะทุกคนคือตอนเนี้ยอยากได้อีกตัวหนึ่งเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงชะงักสาย ไหวพริบปะทุกคนสายไหวพริบที่เราขาดอยู่แล้วถ้าเราเอามาเล่นด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะอาจจะเป็น meta ใหม่เลยก็ได้แต่ผมคิดว่า หลายๆคนที่แบบว่าเขาเล่นกันเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะมี combo นี้อยู่ก็ลองเอามาเล่นดูกันได้นะทุกคนเผื่อทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเอ้ยแล้วมัวแต่พูดทำไมเราอยู่ดีๆโดนดันอุ้ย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  อุ้ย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  มัวแต่พูดไม่เป็นไรพูดซันต้าเคาะป้อมให้ที คือเมื่อกี้มัวแต่พูดลืมกดแบบว่าสลับทีมนะทุกคนแต่ก็ มันแน่นอนอยู่แล้วปะ เอาเราไม่ลงนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็มารีวิว Dr.Zeno กันแบบว่าส่งท้ายกันสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าคือเอาจริงๆเนี่ยไม่ได้เล่นเลยไม่ได้คือทำงานอย่างเดียวชีวิตทำงานอย่างเดียวติดลูปทำงานเซเว่นนะทุกคนคือแบบว่าสมมติถ้าแบบว่าวันไหนผมแบบเข้า5โมงเอ้ยเข้า8โมงเช้าเลิกแบบ2ทุ่มเงี้ยผมกลับบ้านมาผมก็งอมแล้วไม่มีแบบว่าแรงเล่นไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนก็คือแบบว่านอนอย่างเดียวเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดตามเป็นใจให้กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะสำหรับเดือนหน้าเนี่ยตัวละครจะเก่งมากน้อยสักแค่ไหนเดี๋ยวเราเอาไว้ติดตามกันนะครับผมโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ